อุ้ย
เลย
เวียนแหละ
พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวฉันจัดแจงให้เลย
ก็ดูออกสิ ออกฉ่ำมาก ออกยั่วเพศเหลือเกิน
ใครเข้ามาแล้วก็ฝาก
สวัสดีค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะทุกคน นะ
ป้าเพ่นเพ่นนำมาป้าเพ่นเพ่นน่ะผ้ามาคนแรกเลยพี่หญิงหลิว
เออ ป้าเพนสวัสดีค่ะป้าเพน นะคะป้าเพนบอกว่าโอ้ย มาคนแรกเลยค่ะ นะคะอ่ะเข้ามาแล้วก็นะคะ ชุดเหมือนลิเก นะคะอย่าไปเล่นถึงลิเกลาวตา นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครพร้อมนะคะที่อยากจะโฟนอิน
ชุดลิเกอะไรอ่ะเหมือนเล่นควรอยู่แฟนคลับว่า
ไหนล่ะแล้วแรงควรล่ะ
นู้นข้างบนนู้น
ผักก่อนเรื่องเล่นควรไก่ซัด จากค่ายเปรตค่ายเบลอค่ายเริ่มเขาลาวเนี่ย
มาค่ะลูกค้าค่ะหมึกบดย่างหมึกบดย่าง
แต่พอเริ่มไลฟ์ก็ เดี๋ยวก่อนค่ะ สัตว์เอ้ย
<laughs>
อีแก่มังไรมังกูนั่นนะคะนุ่มอยู่เลยค่ะ มาค่ะใครอยากจะคุยกับฉันโทรมาค่ะ ไม่อยากคุยกับว่างซ้ายไปเลยจบ ชุดเหมือนลิเกกูไม่เห็นเหมือนลิเกตรงไหนเลย นะกูบอกเลยว่าไม่เหมือนลิเก
มาค่ะ
สวยจังครับ นะคะใครพร้อมก็โทรเข้ามานะคะ100 กว่าท่านแล้วสวัสดีค่ะคุณช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วทุกคนขานะคะอาทิตย์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเราก็จะมีครัวเมืองทิพย์มันลงให้ท่านได้รับชมค่ะนะคะมาค่ะทุกคนนะใครที่พร้อมโทรก็โทรมาเลยค่ะ
แม่นี่แม่ออกแบบชุดเองเหรอ
เออ
แล้วคนตัดเขาไม่ตัดไปขำไปเหรอ
เออ
มีบุ๋มมีโบมีดุงติง
นะ นะคะเขาไม่ขำไปหรอกค่ะเพราะว่านะคะ นะ อีต้านะคะอีต้านะคะอีดอกทอง
อีลิต้าโอ้ตายแล้วเอออีกแล้วอีลิต้านี่มา
นะคะ นะคะ
ทุกไลเลยนะ
ถ้าว่ามึงว่างมากนะอีสัตว์นะ
นายสุชาติคงกระเทยเอาแล้วล่ะอีลิต้า
พักก่อนจ้ะ
อีป้าเพ่นว่าอีแกปากเหม็นแม่ชุดสวยจังอยู่ในท้องจองหนึ่งตัวนะแม่ ดู
อยู่ในท้องจองหนึ่งตัวจองมึงเหรอ
แฟนครับนี่แหละบ้าใจ แม่
พระนางตอง พระนางตองทวงตองหวงเหรอ ฮาโดยกูแล้วเวนสัตว์เอ้ยนะ
พระนางดอกทอง
ดอกทองคือตัวมึงเหรออีเหี้ย
เออ
นะ
ฮัลโหลถ้าแม่ฟ้องได้หลายบาทเลยค่ะ
ใช่
อย่าว่าแต่ฟ้องเลยเบียร์จะกินก็มาอยู่ไปกับเออ
นะคะ ฮัลโหลเบียร์แตกเลือดยั่งค่ะ
เออ
นะคะแต่ว่าสัตว์เอ้ย
นะ เออ
นะอีตัวเถยั่งยั่งเถมันอยู่แม่เอ้ย
ใส่ลาวอะ
เวรแหละอีสัตว์
ด่าใคร
เอาเลยมามันก่อนมึงก็แหละ
สรุปด่าที่ไม่ใช่อะไรหรอกเป็นขับ
นะคะ
สรุปด่าฉันนี่แหละ
ได้
เออกูเลยจะเป็นอัว
ลิตานะคะอีสัตว์อีนรกอีปับปรีมึงดูหนังหน้ามึงก่อนอีลิต้า
เออ
นะคะมึงดูหนังหน้ามึงก่อนอีสัตว์
แต่แม่ลีน่าใส่ขึ้นนะเดี๋ยวนี้นะจริงแม่
ครัวเมืองลี
ไม่แล้วผิว
ครัวเมืองลีนะ
ไม่ใช่ ผิวทำไมใส่ขึ้นเอาดีๆถามเคล็ดลับเลย
ทาน้ำดอจ้ะ
ฮะ
ทาน้ำดอ
ทาอะไรนะ
น้ำดอ
เออ
นะคะใครติว่าพี่เวียงแงการเกี่ยวกับไปท่าน้ำดอนะคะทุกคน นะ โดยชาลเวน
อีลิต้ามาลีว่ะ
มามึงไข่อีลิต้าอีสัตว์อีนรก
อี อีลิต้านี่คือไม่จบเลยนะกับพี่ยิงลี่นะ
นะคะอีสัตว์เดี๋ยวนะคะกูต้องเจออีไก่อีเปรตที่สักแมตช์ค่ะ
เออ
นะคะ
เออ เออใส่ลูกเปิ้ง
นี่
เออเริ่มกันแล
นั่น เริ่มกันแล้วนะคะ
้ ว อืม
อีสัตว์ ชาใช่ชาใช่พอมึง
อืม
นะฮะกูมียีมาตั้งแต่เกิดอีสัตว์อีดอก
อีส่งกระบอก
อีต้องกระบอกคืออีมึงค่ะ
จ้า
นะคะ อีกูก็คืออีวัวค่ะ
<laughs> อุ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
จริงสิ
หีแม่วัว ข่าวไหมหีแม่ข่าวไหม หีแม่ข่าวไหม
ไหนก็เดี๋ยวกูเปิดดูค่ะข่าวไหมมาสิ
เออไม่ แม่เอาไหมล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
เปิดมา
โอเคเอา
ยืนกันค่ะยืน ครับ จานละเว้นกับเต้ย
มาแต่ว่าหีแหมนสวยอยู่นะ เออเอาดีๆแม่
อีแม่เนี่ยสวยดีนะ
ไม่สวย
กูไม่ได้เป็นแม่กับมึงค่ะ ไหนเปิดมาดูสิไหนล่ะ
เปรตจริงๆหีนั่งโดว่ะโดอีลิต้าว่ะหีนั่งโด
สัตว์เอ้ย ของกูเนี่ยไม่ใช่ยี่ตั้งดอกค่ะยี่ตั้งแตดค่ะยี่กับแตด โยโคกันค่ะสัตว์
หีไข่ว่ะ หีไข่ล่ะหีนั่งโด
ยี่ใครก็คือปากบึ้งค่ะ
ฮ่า
นะคะโทรมาแล้วค่ะพักก่อนเรื่องนั้นนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ทำอะไรครับ
อะไรนะครับ
ทำอะไรครับ
ไลฟ์สดอยู่ครับว่าไงลูกสาว ว่าไงคะลูกสาวแม่
ผมเป็นผู้ชายครับ
ผู้ชายกี่โมงก่อน
แก่อีหมาแก่อ้วนช้างเย็ดกระเทย
นะคะผักก่อนใจซัดเอ้ยดอกทองผักก่อนจ้านะคะนะก่อนที่ว่ากูนะมึงไม่ได้สภาพมึงก่อน
เราใส่พันนันนะ
เรามาเป็นชายอย่าดอก
สรุปเป็นกระเทยแต่ว่าพี่หญิงลีสแกนได้เลยนะเมื่อกี้นะ
นะ โปกไรนมมาดมเกินหญิงไอ้สัตว์
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
เอาเมื่อกี้แม่ว่าอะไรนะ
เอ้า
โปกอะไรนะเมื่อกี้
โปกไรนมมาดมเกินหญิงไง
ใครล่ะ
มึงไง
เออ
นะ สวัสดีค่ะสายที่สองนะคะ
แม่แฟนนุ่น
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่นะคะ Where come from ปัตตานีค่ะ
อ๋ออยู่ปัตตานีเหรอคะ ขออัดตูดหน่อยได้ไหมคะ
เขาอัดตูดลาว
สัตว์มึงไปอัดกับพองก่อนค่อยมาอัดกับกูค่ะนะเพราะฉะนั้นผักก่อนอีลอกท่องนะ
ฟังก่อน
สัตว์
แม่มึงว่าใจดี
พักก่อนใจสัตว์พักค่ะนะคะปอแนคือหัวควยมึงจ้า
เมื่อไหร่ปอเด้
หน้าก็ปอแนตัวก็ปอแนสังขารก็ปอแนอีสัตว์
เมื่อไหร่ตุ๊ดเช็ค
โอ้แกจะได้อยู่ตอนแกปอแนปอแนค่ะปอแนรู้จักไหมคะปอแน นะคะอีนรก นะคะเลี้ยงหัวควายแต่คนชายไม่เอาตัดเดาะค่ะ หมดสุกแพร่
ชื่อคุณชาติใช่ไหมคะ
หมดสุกแพร่ค่ะ
วอสวัสตุชาติ
แหมตุ๊ดชา
โดย
มาค่ะอีนี่ค่ะนี่ตุ๊ดค่ะอีตุ๊ด
โอ้ยเหลงมาก
ฟังกันเลย
โอ้ โหนะยีรอปอนแน่
มึง
ยีรอปอนแน่
มันว่าอะไรนะ
ไม่โดนตาย่ายมัน
มุนยิกคืออะไรอะมุนยิก
ว่าไงนะ
กูจะไปดู
ว่าไงนะ
ดู มาลาวดูอีกซ้ายหนึ่ง กูเลยจะเป็นอัวแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกสาว
คุณ คุณย่าของหนูอะค่ะ
ว่าไงคะ
บอก คุณย่าของหนูบอกว่าแม่หน้าเหมือนนางเอกละครเรื่องหนึ่งอะค่ะ
อ๋อแม่ไม่ต้องเป็นนางเอกละครเรื่องใดค่ะ นะคะฝากบอกคุณย่าหนูด้วยนะว่า สิ่งที่คุณย่าพูดกับหนูอะนะคะคงจะเป็นหน้าหนูเองแหละค่ะไม่ต้องมาถึงพี่หญิงลีหรอกค่ะ
ย่าบอกว่าแม่หน้าเหมือนทองกวาวเลยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นน้องก็นะคะน้องก็รับบททองกวาวไปเลยค่ะเพราะว่าดูน้ำเสียงกริยาท่าทางแล้วน้องก็คงจะเป็นนะคะนางเอกมนต์รักลูกทุ่งรุ่นที่ว่าอ่ะนะคะพี่สรัญยูแสดงกับ
ดีนะท่องกวาว คุณแม่น้ำเพิง
คุณแม่น้ำเพิง
ไม่แสดงว่าแม่ก็หน้าเหมือน หน้าเหมือนคุณแม่น้ำผึ้งเห
หาดู
จริงค่ะ
รอ
พักก่อนจ้ะ
เหมือนจริงค่ะย่ายังบอกเลยว่า เอานี่นางเอกมนต์รักลูกทุ่งหรือเปล่า
โอ้ย
นะคะ
อวยกันเกินแล้วอ่ะ
อวยกันเกินแล้วค่ะลูกนะคะเล่นใหญ่แล้วค่ะเล่นใหญ่แล้วค่ะ
อวยกันจน ไม่ใช่ นะเอาดูน้องก็อวยจนไปทิบขี้แตกเหี่ยวแตกแล้วเด
เหมือนจริง ไม่รู้ว่าแม่เคยดูมนต์รักลูกทุ่งหรือเปล่า
ไม่เคยเกิดมาไม่ทัน
ไม่น่าจะไม่ทันนะคะเพราะว่าตอนนั้นแม่ก็น่าจะแบบว่าวัยรุ่นแล้วมั้ง
ไม่ทันน้องไม่ทันค่ะพี่ไม่รู้จักว่ามนต์รักลูกทุ่งนั้นคือใครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นตัวแสดงนั้นที่เป็นนางเอกก็จำใน YouTube ดูใน YouTube มาว่าเป็นพี่คราวแต่ไม่รู้ว่า นะคะนางเอกนั้นใครตอนอีทิพย์บอกว่าเป็นคุณพึ่ง
คุณแม่น้ำผึ้งณัฐิริกา แม่
มึงไม่ต้องลากเสียงก็อีสัตว์ น้ำผึ้งก็คือน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้เนี่ยถามแม่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่เคยดูก็จริงถ้าหนึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเขาจะสร้างมนต์รักลูกทุ่งอ่ะแม่อยากเล่นเป็นตัวละครตัวไหนคะ
โอ้ย นะคะแม่
ตัวที่ว่าพี่ขาวจูงไหมอ่ะพี่หญิงลี
ตัวที่ว่าพี่ขาวจูบมึงดูดักหน้ามันค่ะค่ะมาดูค่ะ
โอ้ยพี่หญิงลี พี่หญิงลี
มาที่ นี่ค่ะดูค่ะดูหนังหน้ามึงอ่ะดูค่ะดูผิวพรรณอีสัตว์ที่เอาไปเปรียบเทียบมาดูแหม
เนาะ
จ้าแม่เอาผิวสวยกว่าทิพย์แฟนคลับอ่ะเด้ยกูยอมแล้วแหละ
นะคะ นะคะ
ไม่แต่แม่ขาวกว่าทิพย์จริงนะขาวกว่าเยอะเลย
นะ ลูกเพราะฉะนั้นนะคะมนต์รักลูกทุ่งก็แสดงเป็นพี่หมึกไปเลยจ้ะ
ฮะ
พี่หมึกไง
แม่ แม่เป็นไอ้ฉ่ำกับอีแฉะก็ได้
ว้ายไอ้จอมแค่ รู้จักไหม
ไอ้ทำกับอีแฉกคือควายนั่นเหรอ แน่แต่ให้ฉันแสดงเป็นอีฉ่ำกับอีแฉะงอนเหล่านี้
แม่ หนูเขาคุยอยู่
มึงก็เรียกแม่แม่แม่กลัวหญิงลีค่ะ ฮัลโหล
<laughs>
กูไม่ได้เกิดมึงมาหน่อยสักหน่อยอีสัตว์
เออแล้ว
ว่าไงลูกสาว
ค่ะก็ อยากให้แม่เล่นมากเลยค่ะเพราะรู้ว่าแม่ต้องร้องเพลงลูกทุ่งได้แน่นอน
อ่ะร้องมันมาให้ฟังหน่อยสิอ่ะชอบมากเลย น้องคุยแบบนี้แม่พี่หญิงลีชอบมากเลยอ่ะร้องค่ะ
มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะแม่
ไม่ติดหรอก
อุ๊ย ไม่เอาดีกว่าค่ะ
มันจะขึ้นต้นยังไงเดี๋ยวร้องเองอ่ะ
หอมเออ หอมดอกกระถินนะคะ
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน
แม่ก็กล้าร้องเนาะ คายเม็ดมันก่อนไหม
อีสัตว์ใครเป็นมันใครจากปากมึงค่ะ กูก็แค่ร้องให้ลูกสาวกูฟัง
นะ
อะไร
แม่ร้องเพลงหรือว่าฮ้อนอย่างเดียว
มึงอะไรหอนอีสัตว์เลยพ่อกูร้องเพลงถ้าแบบแม่แล้วแม่ร้องเพลงหรือว่าหอนแต่ไม่ดูเวลามึงร้องอีสัตว์
จ้า ยังไงล่ะ
ไล่ควายตรงไหนล่ะ เอายังไงลูก
ก็หนูว่าแม่เป็นได้หมดเลยค่ะไอ้ฉ่ำอีแฉะไอ้หมึกหรือตัวละครตัวไหนหนูว่า
ไอ้ด่างเหรอ
ไอ้ด่างคือมึงค่ะ
<laughs> ไม่มันมีไอ้ด่างด้วยนะ
นะคะ แล้วไอ้ฉ่ำไอ้แฉะนี่คืออะไรอ่ะคือตัวละครอะไรอ่ะ
ควายค่ะควายของพี่ขาวสองตัว
เอา
อ๋อ
ตัวผู้กับตัวเมีย
แล้วทำไมมันชื่อไอ้ฉ่ำกับไอ้แฉะไอ้อะไรใครเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ก็ผู้ชายมันต้องฉ่ำที่ส่วนแม่ก็เหมือนแม่แฉะไง
พักก่อนจ้ะ
เพราะเรามีกีมันก็ต้องแฉะเออ
โอ๊ย มึงอ่ะเป็นทั้งไอ้ฉ่ำไอ้แฉะค่ะ
เออ
แม่แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่แม่เป็นได้นะแม่เป็นพ่อจอมก็ได้นะ
วายอย่าเลยค่ะนะคะอย่าเลยค่ะ
พ่อ
นะคะ
พ่อ
นะเพราะฉะนั้น
พ่อ
มันเล่นสูงกันไปแล้วอย่าค่ะ
ไม่แม่พ่อจอมไม่บ้า
เอาไปแตกเลยคนเดียวลาเลยน้องไปอาบน้ำมั่งเนาะ
เอาไหม พี่หญิงลีต้อง
อีเปรนี่ประจำเลยนี่
เล่นเป็นแบบ
เล่นสิ
หญิงลี
เล่นสิ
โอเคอย่าแทงนะ แฟนคำขาจะแทงพี่ทิพย์กับวีแล้วนะ
นะคะก็ขอขอบคุณน้องน้องนะคะที่มาร่วมสนุกนะคะ
แตกเด็กกับก่อน
แตกเลยของมึงจะแตกเลยเขาเต็มปากอีซัตเตอร์
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวนะ
ฮัลโหล
แคทฟันเป็นคับเบอร์แตกเด็กขมัง
เอาว่าเพื่อคะ
นะ
แม่
ว่าเพื่อคะ
แม่ดูชิงช้าสวรรค์ไหม
ดูเลยนะ
หาโรดจิงจ่าสวรรค์เล่นในลาวล่ะ
แม่เป็นหญิงแท้แม่ไม่ดู
เล่แต่นำดอทุกวัน
เราไปลูกทุ่งอ่ะแม่
ชิงช้าสวรรค์นายช่อง 5
ไม่ว่าเลยอ่ะ แต่ว่าเปรี้ยวนะ
แม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงใต้ลูกทุ่ง
เปรี้ยวนะ เพลงอะไรอ่ะ
แล้วแต่แม่เลย
แล้วแต่ฉันยังไงลาวล่ะเธอก็ร้องมาเลย
คิดถึงพี่หลวงเหรอ อ่ะคิดถึงพี่หลวงนิดหน่อยอ่ะ
อ่ะ
พี่หลวงพี่หลวงไหม
ดึก ดื่นฟังเสียงคลื่นซัดซา มองแลมสมีลา ด้วยสายตาเมื่อลอย พอแล้ว ว่าหลอดปักเดียวนวดแล้วไหมจ๊ะ
เหมือนเสียงคลอดลูกเลยแม่
ร้อยยังไง
อะไรนะ
เหมือนเสียงคลอดลูกเลย
ขอบคุณมากเลย
เอาแตกเลือดเขาก่อนแตกเลือดเขา
มึงอย่าตับใครสัตว์500กูแตกเลยจะว่าเยียวจีแลดเยอะ
โอเค
ว่าเป็นเบอร์เบอร์ไม่คุยเบอร์พ่อคุยด้วยนั้น
แม่กินอะไรมื้อเย็น
มะม่วง ทำมะม่วง
แล้วไหม
แต่นี่มันแฉะเลยนะ
ไม่ชอบเปรี้ยวๆ
เออจะไม่ชอบแฉะ ชอบเนื้อเหมือนเมื่อกี้อ่ะไม่เปียก
โอเค น่าจะแตกเลือดบ้านเผื่อกันแล้วเรื่องมากแฟนครับ
โอ้ยนะคะเวลาเป็นกูไม่ชอบค่ะเรื่องแตกเลือดที่ของที่มันแฉะ
ถึงน้ำดออะน้ำดอกินไหม
โตโครก น้ำดอกกูไม่เคยแตกเลือดค่ะไม่รู้จะแตกเลือดมีประโยชน์ตรงไหน นี่ยังอยู่นี่ สวัสดีค่ะน้องเอาพอคุยด้วยน่ะเหลือใส่ไม่โทษแล้วมาอีกรอบนึงเลยน่ะ เออตับถูกกูใส่ชุดนุ่มหรอวะ
ชุดอะไรอ่ะ
ชุดที่เป็นเทสวัยรุ่นน่ะ
เอาไม่แช่นะ
เออ โทรมาค่ะมาแล้ว เออสอบมากเลยวันนี้น่าสนุก
นุกใหม่
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะลูกสาวว่าไงคะ
วันนี้หนูจะร้องเพลงให้แม่ฟังค่ะ
ได้ค่ะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องดี แทบขาด
ตายโหงไปแล้ว
พี่จ๋า ลาแล้
หัวใจแทบขาดเลยอะเด้อ
ว น้องแก้วตกจำนิราช ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องขาดแล้
เออตายเสียด้วยเสียงมันเนียนตายเสีย
ว แม่ได้ไหม
เออได้ค่ะ
กูเลยจะไปดู
ได้
เอ
ได้มากเลย
อหัวใจน้องขาดแล้วกูนี่ตายก่อนแล้วค่ะเพราะได้ยินเสียงเมื่อจัดเวน ด้วยระบาดใจ คล้ายเบลอคล้ายเวนจริงๆ
ฮัลโหล
ฮาเรอใช่สัตว์เอ้ยแต่ละมือแต่ละเดเนาะ
เออ
สิเจ็บแบกหัวเนาะฮาเรย
สวัสดีค่ะ
เชียร์บินคุ้มคุณภาพครบสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะว่าไงคะ
แอร์เชียร์ค่ะ
อืม
ใช่พระเอกเอเชียเขาก็เคยสปอนนะแม่นะ
ว่าไงคะเอเชีย
จะบินมากรุงเทพวันไหนคะ
อืมนะคะ <laughs> ไม่มีกันหมายกำหนดการค่ะ
ค่ะ อันเนี้ยโทรมาสอบถามเชียร์ค่ะว่าจะจองตั๋วให้ค่ะถ้าจะมา
อืม ขอบคุณน้องล่าค่ะ
แม่
ไม่รู้ว่าปีไหนชาติไหน
โนแฟนคลับก็ถามว่ากี่
ขอสอบถามเลยค่ะสโลแกน
ใน
เออ
แอร์เอเชียอะไรคะ
อะไรนะ
สโลแกนของแอร์เอเชียค่ะ
รักคุณเท่าฟ้าเหรอคะ
ไม่ใช่เลยแม่เขา นั้นการบินไทยแล้วแหละ
อะไรล่ะ
Everyone น่ะ
อ๋อ everyone is
Everyone can fly
everyone can fly
เพราะใครๆ
ค่ะ
ก็บินได้
ค่ะแอร์เอเชียบินคุ้มคุณภาพครบค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหลักคุณเท่าฟ้ารอบหน้าเขาไม่สปอนให้เดี๋ยวเละเอเชียนู่น
ค่ะ ไม่ผือค่ะ
มาละคุณเท่าฟ้านู่นการบินไทยเลย
เหรอ แล้วไอ้นี่ล่ะ
Everyone can fly
everyone can fly
เพราะใครๆก็บินได้
ใครๆก็เลิฟได้
นู่นนะแฟนคลับก็ถามว่าในท้องกี่ตัวสรุป <laughs> พิงลี่
ท้องมันเหรอ
ไม่ใช่ในพุงนั้นกี่ตัววะ
ไม่ค่ะของกูนะคะ ยังรอพระประสูติการอยู่ค่ะ
ดูแฟนคลับบอกว่าจองตัวเมียสองตัวว่ะ
พักก่อนจ้ะ
เริ่มกันไหนลาโบกันเทยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะโทรจากไหนคะ
โทรจากอำเภอปากพนังค่ะ
ปากพนังโยฟัง
เมืองอัมพรเลงตามอัมพรเลง
อัมพรลิงอ่ะไม่ใช่ค่ะตามพรลิง
ตามพรเลง
สวัสดีค่ะ
แม่เคยมาไหมคะไม่เคยมา
ปากพนังเคยผ่าน
แต่มาอยู่แล้ว
กูไม่มาค่ะ จะขึ้นกรุงเทพต้องผ่านปากนั่งค่ะถ้าไปทางกยอซัด
ไม่ แม่เบิดแล้ววันนั้นไหมอ่ะที่เราไปถ่ายงานของซัมซุงนั้น ที่ปักนั่งมา
ไม่ไอ้นั่นที่สงขลา
ไม่ใช่ที่ไปเล่นโคนนั้นแต่ไม่ได้ต่อแล้วเรา
ไอ้นู้นมันสิชนไก่อีสัตว์
เหรอ
โรยเวทเหรอแหละ เครื่องยนต์มาลาวเนาะ
ถ้าดูได้ตายโหงอยู่ทีละสัก
ฮัลโหล
ระบาดใจ มึงกินข้าวอะไรเนาะ
แล้วแม่จะขึ้นกรุงเทพอีกทีเมื่อไหร่คะแม่
ร้อนอ่ะ
ก็ยังไม่มีกำหนดการจ้ะ นะคะโอเคนะ
เออแล้ววันนี้แม่กินข้าวกับอะไรคะ
วันนี้ทานข้าวกับอะไรวันนี้ทานข้าวกับ แกงส้มพรุ่งนี้จะทำของไปวัด
อ๋อ
อ๋อ
ฮะไฟอ่ะใครที่ตกลาน
เมื่อกี้
ฮะฟังเนาะ
ฟังแม่ร้องเพลงลูกทุ่งนะ
อะไรนี่วะ
จากเบลออีเปรต
อ๋อ
มึงก็ทุกเรื่องนะ อ่ะโอเคทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ TikTok เรียววีนนะ
เดี๋ยวก่อนแลอีก5 นาที
ใครบอกอันนี้มัน50แล้ว เหลืออีก4 นาที50แล้ว อ่ะมาค่ะ
อ่ะแม่ยิ้มยิ้ม
ใครได้เป็นนายกได้ ไม่ยิ้มอยู่ นะ
พี่ลีอ่ะเที่ยวไปปั้มเรื่องการเมืองเกินไม่ได้นะ
นั้นมึงดูแต่นะ
ว่ายังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดี
ค่ะโทษจากไหนคะ
โทรจากนครสวรรค์ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างฝั่งหัวเมืองเหนือ
ก็เป็นสถานที่ปกติครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
แล้ววันนี้ไปออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ผมอายุ เลือกตั้งที่ไหน
เลือกตั้ง
แม่ก็ต้องไปชอบยุ่งกับเรื่องชีวิตเขาอ่ะ
นอกไอ้นั้นไหม ไม่กูถามกูมีสิทธิ์ถามแล้วทำไมล่ะมึงไม่ไปก็หยุดค่ะ
ไม่เขาเลือกตั้งวันที่ 8
แหมอีพวกพรรคการเมืองนะคะกูไม่ค่ะกล้าการันตีได้เลยค่ะชอบพรรคไหนก็คือพรรคนั้นจ้ะ
ว่าชอบพรรคอะไร
สีฟ้า
ไหนครับ สีฟ้าเหรอครับ
ใช่กรีดยังไงก็เป็นสีฟ้าค่ะ
ไหนก็ลองเอามีดเชือด
มา
ก็
สิ พรุ่งนี้สีฟ้าอยู่ที่หาดใหญ่กูจะไป
นี่หรอ
ใช่
ชอบไปยุ่งกับ
นะคะ
พี่ทิพย์พี่ทิพย์พี่
เรา
ไม่
ทิพย์พี่ทิพย์พี่ทิพย์ครับ
จ๋า
แม่ลีเคยส่งหีให้ดู
ไว้
สัตว์เอ้ยผักค่ะมึงอย่ามาระบาดค่ะมึงอย่ามาระบาดกูไม่เคยส่งค่ะ
มึงกับมึงลี แม่ จริงเหรอ
ส่งอยู่ส่งคุ้ยเลย
ตายโหงแล้วกรีดเลือดออกมาก็สีฟ้าเนาะ นะ
ผักเกินกูยังไม่เห็นถ่ายเห็นทางว่าจะ ทำไมประเทศไทยสูงขึ้น ว่าเพื่อ สวัสดีค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับยังสนใจเป็นแม่บ้านตำรวจอยู่ไหมครับ
ค่ะอ๋อเป็นแม่บ้านตำรวจสนใจค่ะสนใจที่สุด
เออครับแล้วมากรุงเทพตอนไหนครับผม
ไม่ทราบค่ะลูกสาวจะว่าไงคะ
อ๋ออยากเจออยู่สักครั้งครับพอดีอยากจับอะครับ
นะขอไปจับค่ะลง นะคะขอไปจับ
แตกเลียดก่อนสักอันนึง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วกินอะไร
เอาสักอัน
ไม่เอาแล้วลูกไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ยากแล้ว
อันนี้
ส้มเกิน ไม่รอด สวัสดีค่ะ
มะม่วงติดคอตายละไม้พี่ลี
อืม
คงจะติดข้อมึงนั่นแหละอ่ะโรยเดี๋ยวมึงมันตัวไหนล่ะแตกเหลือตัวไหนมาลาเราล่ะ
บอกแต่คนอื่นเก่งสอนตัวเองบ้างนะแม่
กูน่ะไม่เคยสอนตัวเองค่ะนะคะแล้วก็ไม่สอนผู้อื่นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสือกค่ะไม่ต้องสอนมาค่ะ
อืม
นะ
หน้าไม่ให้แต่ใจรักจริงๆนะ
พักค่ะหน้าไม่ให้ก็คือใจมึงค่ะหน้ามึงค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะของกูน่ะติดระดับ ประเทศไปแล้วค่ะอีสัตว์ เอาอะไรมามั่นก่อนนะคะทำไม่ได้แบบกูก่อนค่อยมามั่นอย่าบาด
ใครมั่นคะ
แหมเอ้ยทำไม่ดัดจริตทำไม่ดัดเสียงอีสัตว์ถ้าทำไม่ได้แบบกูก็ไม่ต้องเสือกพูดค่ะ
สูงตรงไหนตกต่ำมาก
หุบปาก อ๋อตกต่ำคือพ่อมึงค่ะ
ตกอับ
ตกอับคือแม่มึงค่ะ
แรง
สถุนอีไพร่
ใจเย็นแม่
แบบมาคำถามแบบมันนะมาเพื่อเหยียดกูเหรอคะ
ไม่ใช่
นะ
เมื่อกี้
มาเพื่อเหยียดกูเหรอคะ
คำถามนางว่าอะไรว่ามะม่วงอะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้
นะคะมาเพื่อเหยียดกูเหรอ
เอานางไปแล้ว
อยากจะมีบทมีซีนกับกูเหรอ
เออ
นะคะอีพวกมันแบบนี้กูชอบค่ะ
ไข่มันแม่ ไข่มัน
กูนี่แหละมัน
เลยขายเป็นมันออกมาก่อน
นี่ใคร
พี่เรียกโอเคโอเค
อีกไหมล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่โทรมาอวยพรมาตรุษจีนจ้า
ค่ะ
จ้า
ซัดเอ้ยไป
คืออะไรอ่ะ
ไปอวยพรไหนมึงเลยค่ะไปอวยพรเดี๋ยวว่างแตกตกค่ะ
อืม ให้ด้วยว่าแต่ละคนนะพอได้หัว
หายเลย
แตกเหลือเล่นไม้ลูกม่วงเนี่ยเอาไว้สักชิ้นละมะม่วงอีกไหม
ไม่แตกเรือแต่ซัด แตกเรือหนำดอเลยที่นี่นี่ สวัสดีค่ะ
นี่สายสุดท้ายนะ
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะว่าไงคะ
แม่หนูถามหน่อยได้ไหม
หนูจะถามอะไรแม่ถามได้เลยค่ะถามพีมาได้เลยค่ะ
หนูเป็น FC จากนครปฐมค่ะแม่
ค่ะพี่ก็นะคะผ่านไปผ่านมาผ่านจังหวัดนครปฐมขึ้นใต้ขึ้นกรุงเทพกรุงเทพลงใต้ลงใต้ขึ้นกรุงเทพก็ผ่านนครปฐมไม่รู้กี่รอบแล้วขอบคุณค่ะที่ติดตามพูดค่ะว่าไง
แม่อย่าว่าหนูนะแม่เคยกลัวน้ำดอไหมคะ
อะไรนะ
อะโดยตายแล้วลง
เคยกลัวน้ำโดไม่เคยไหม
แม่ลูกนะคะแม่ไม่เคยกลัวค่ะแต่แม่ยัดน้ำดอใส่หีตัวเองไปเลยจ้ะลูก พอใจไหมคะลูกแม่ตอบแบบตรงไปตรงมานะคะเวลาผู้ชายจะเย็ดเสร็จนะลูกนะคะ
เออ
บอกว่าเดี๋ยวไม่ต้องปล่อยนอกนะคะแยงเข้าไปข้างในเลยค่ะลูกจบไหม ไอ้โรย
ค่ะ
สัตว์เอ้ย
FC ตลอด
มึงก็ทำว่าของเลยเป๊ะเป๊ะเป็นอีชอเป็นยาบ้าน อีเหี้ย
พี่อย่าไปดูคุยกับแม่
ทางหลักหยัดมึงนี่ประจำเลย
FC ตลอดไปค่ะแม่
โอเคขอบคุณค่ะถ้าเรื่องดับยี่ดับดอยต้องยกให้ยาบ้านนี่นะ
เอาแฟนกลับก็ตามแม่
ไม่กูหลักแฟนกับคนนี้แต่ว่ามึงนั่น
เกี่ยวได้กับ
ถามแต่เรื่องดับดอยดับฮี
เกี่ยวได้กับฉันว่าฉันงง
นู่นดับบ้านเมื่อวานใส่ดัง
อะไรรำคาญเนี่ย
โอ้ย
ให้เรา
เอา เจอแต่ปันนีถูกดิ อ่ะ ต่อ อ่ะ
เอาอีกสายหนึ่ง
ไม่แล้ว นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ต่อค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ต่อนะคะทุกคนค่ะโอ้ยขอบคุณมาก190กว่าท่านนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาอีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่ง
ไม่แล้ว จบได้แล้ว
อย่าบีอย่าบี ผ่านระวังมาหอน โอเค เดี๋ยวไปต่อต่อ
ใช่
ต่อต่อต่อนะ
ค่ะ ทุกคนขานะคะ ฝากไปร่วมกัน support นะคะ
ที่ต่อต่อ
ที่ต่อกันด้วยนะคะ
เอาอีกซ้ายหนึ่งให้มันจบ เอาอีกซ้ายหนึ่งจบ
สวัสดีค่ะ
แม่ ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วอยากให้แม่ช่วยรำลึกหน่อยครับ
ลำลึกอะไรคะ
อยากให้แม่ช่วยบอกหน่อยครับว่าแม่มีกี่เชื้อสาย
แม่มีกี่เชื้อสาย
เชื้อสายเหรอคะ
เอาดีๆแม่ทั้งหมดจริงๆอ่ะ
อ่ะ หนึ่ง นะคะเยอรมัน
สอง
สอง
อ่ะ
อิตาลี
สาม
ฝรั่งเศส
แล้ว
ออสเตรเลีย
เออ
แล้วก็เชื้อสายสุดท้ายเชื้อสายน้ำดอจ้ะ
อืม อืม
เอาแล้วจีนดำเปาบุ้นจิ้นเหรอ
อ๋อไม่มีค่ะ
เออ
นะคะที่ว่าตอนนี้ที่อาจที่สุดก็เชื้อสายน้ำดอจ้ะ
อืม
เอาแล้วเชื้อสายเล็บ
สัตว์เอ้ย
มันทำไมมึง
<laughs> ไปอยู่ถามกันอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปกันที่ต่อค่ะ
ทีนี้ก็ไป แม่บอกเขาด้วยว่าต่อต่อชื่ออะไร
นะคะไปกันที่ TikTok เรียววีนค่ะ REALVEEN
เดียวีนสวัสดีค่ะ
ค่ะจบค่ะ